ตั้งกล้องจับเวลาตัวเองจ้าทุกคนค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะลืมรีดผ้าจริงๆนะ อยากรู้ว่าใช้เวลานานไหม ผลปรากฏว่าเตารีดตัวนี้เป็นเตารีดไอน้ำนะคะ ยี่ห้อแม็กค่ะ ที่เราซื้อมาแล้วเราชอบมาก ไม่ใช่แค่เรานะ แฟนเราก็ชอบทุกคนค่ะ เขาปรับผ้าได้ดีมาก ตอนนี้เราใช้เป็นผ้าลินินนะ เพราะว่าเราจะรีดผ้าใส่ไปวันอังคารจ้า ทุกคนรู้ไหม รับประกันหนึ่งปีนะ แล้วก็สามารถรีดผ้าได้ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ สูงสุดเลย และได้มากถึง สามสิบ ตัวเลยนะ อยู่ที่ว่าใครจะรีดผ้าเร็ว ใครจะรีดผ้าช้า เราเป็นคนที่รีดผ้าเร็วมาก แต่แฟนจะเป็นคนที่รีดผ้าช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน เราปรับเป็นแบบผ้าลินินนะ อันเนี้ยหนึ่งตัวเราใช้เวลาไปกี่นาที ลองมาดูกันนะ นี่เลยจ้า เราเริ่มนับเวลาที่ ศูนย์นาทีสี่สิบแปด วินาทีจ้า นับเลย เรารีดไปแบบนี้เลยนะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าผ้าคือเรียบมากนะคะ ไอน้ำมาออกแล้วก็ร้อนแบบรวดเร็วมากเลยนะคะ ใช้เวลาแป๊บๆเองก็รีดผ้าเสร็จแล้วนะ เสื้อตัวนี้จะใส่วันนี้นั่นแหละ ทุกคนค่ะจะไปทำงาน ตื่นมาตีห้าจัดเลย เสียบปลั๊กเองเลย แล้วก็รีดเองเลย ไม่ง้อแฟนจ้า เพราะเมื่อคืนลืมรีดผ้าให้เรา <laughs> แต่ไม่เป็นไร เรามีเตารีดไอน้ำแบบนี้ เราไม่กลัวจ้า รีดฝั่งซ้ายดูทุกคนฝั่งซ้ายนะคะ เรียบมาก อันนี้ต่อไปฝั่งขวานะ ผ้าแบบนี้ดูเหมือนจะไม่ไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆอ่ะผ้าแบบนี้แอบยับด้านในนะทุกคน ไม่รีดไม่ได้นะ เดี๋ยวไปทำงานแล้วมันไม่ work นะคะ เตารีดตัวนี้ให้กำลังไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ แล้วก็พลังอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะคะ รีดได้สูงสุด หนึ่งชั่วโมง สามสิบ ตัว และที่สำคัญมีประกันจากผู้ขายด้วย หนึ่ง ปี มันเลิศตรงนี้แหละทุกคน รีดแบบอ้อมไปอ้อมมาแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็หมุนได้ จริงๆมันหมุนได้แล้วเราใส่ฐานแน่นไปนิดนึง มันเลยหมุนไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะหมุนที่ฐานเอาก็ได้นะคะ เป็นการแก้ปัญหานะ เป็นคนที่รีดผ้าบ่อยมาก ก็เลยใช้ไม่ค่อยคล่องจ้า แต่ถามว่ามีเตารีดไอน้ำตัวนี้แล้ว work ไหม ตอบได้เลยคำเดียวว่า work มาก สรุปเบ็ดเสร็จแล้วเริ่มรีด ศูนย์ นาทีกับ สี่สิบแปด วินาที เริ่มมานะคะ เฉลี่ยเวลาอยู่ที่ประมาณ สอง นาทีจ้าในการรีดนะ คือรวดเร็วมาก จะบอกว่ารวดเร็วมาก ราคาไม่ได้แพงเลยนะ ราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า แต่คนไหนที่อยากจะมีฐานรองนะ ก็สามารถซื้อหรือจิ้มได้เพียงราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เตารีดทุกชิ้นของ Max มีรับประกัน หนึ่ง ปี และจัดส่งแบบรวดเร็วมาก แถมผู้ขายน่ารักสุดๆเลย ส่งของปุ๊บ ผู้ขายจะ inbox บอกปั๊บว่าส่งของให้ลูกค้าแล้วนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เราขอตัวไปอาบน้ำ แต่งตัวไปทำงานก่อนนะคะทุกคนคะ ใครสนใจพิกัดเตารีดของ Max เราเอามาปักให้ทุกคนได้ช็อปกันเรียบร้อยแล้วนะ ช็อปสะดวกช็อปมั่นใจช็อปปลอดภัย และที่สำคัญช็อปมีประกันช็อปเตารีดแม็กจ้า ประกันหนึ่งปีด้วยนะ